เอาละครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการออกของ Warwick นะครับ ออกแบบนี้ครับ ใช่ซะที่ไหน แบบนี้ต่างหาก จัดไปสักเกม แต่เดี๋ยวก่อน คลิปนี้มีสปอนเซอร์จาก Elasticshop ร้านเติมเกมราคาถูก เป็นมิตรต่อเงินในกระเป๋าตังค์คุณ มีทั้ง lolpc Wild Rift สามารถติดต่อได้ทางเพจ Elasticshop และ Line at Elasticshop หรือลิงก์ใต้ description เอาละครับ เกมนี้ผมคาดว่า เราจะต้องฟาร์มเล็กก่อนครับ แล้วก็ไป gank เล่นบน ผมว่าน่าจะดีที่สุด มาละกินมันมาละนะครับ ไอ้มอร์เดไคเซอร์นี่โดนผม เดี๋ยวรอเลนบน set up ก่อนครับจังหวะนี้ เรียบร้อยครับ จัดไปจังหวะนี้ ไม่น่ารอด ไอ้น้อง ต้นกัดไป ไม่แฟด มีแฟด มาดิ ผู้ยอมตาย โอเคได้อยู่ครับ อืม พอได้อยู่ เขาเสียแฟดเราก็น่าจะเสีย teleport ด้วย เพื่อเข้าเลนมาดิ ตอนนี้เลนล่างเหมือนจะดันลึก อย่างนี้ต้องลอง gank ครับเผื่อได้ แน่ใจจะได้หรือเปล่า ต้องเสียแฟดไปละ มีแทงไป กัดไปหนึ่งที เฮ้ย ติดแท็บ จบแล้วครับอย่างนี้ จบละเปิดไม่ได้ก็เอามังกรก็ได้ล่างอ่ะ เดี๋ยวผมจะเรียกไฟด้วยมังกรนะครับจังหวะนี้ ถ้าเขาไม่มาผมก็จะได้มังกรฟรี ไม่รู้จะได้หรือเปล่า เหมือนแรมมัสจะอยู่ล่าง น่าจะพอไหว เวกเตอร์ก็มา มาครับ ผมว่าน่าจะมี team fight มันจะมีผล อุ้ยสักทาง นะครับ ตรงนี้ก่อน ไอ้น้อง โดนไป โดนหมากัดไป วีเวกเตอร์ ด็อกเตอร์นี่มันไม่แฟนนี่ตายนะ อืม เป็นเรื่อง โอเค มันรอดละ ดวงดี เหมือนป่าเขาจะมาแก๊งในล่างครับ ดักมันดัก กัดไป ไอ้น้อง อุ้ยติดแทบอีก เหมือนเดิม เปิดมังกรเรียกไฟ จะมีใครมาเปล่าวะ ไม่น่ามีนะครับตอนนี้ ตีไปชิวๆ เลนบัวนี่ก็บวกกันยับเฮ้ยได้อยู่ ไม่ต้องไปเก็บงาน ถือว่าแจ่ม เฮ้ยขนุนมาทำไม อืมหยิบมาแก้ทางเหรอเคาน์เตอร์เหรอได้มาละ โดนไปน้องเอ้า โดนไป เฮ้ยมังกรโอ้โห มังกรตอนนี้ก็จุกเก่งเหมือนกันนะเนี่ย ไปเลยล่างต่อ เฮ้ยไม่ได้ ลึกไป เฮ้ยอะไรน่ะ เฮ้ยหุ่นกระป๋อง หุ่นกระป๋อง โอ้โหมาดึงจะมาลาดปูผม มาครับของชิ้นแรกไททานิกไฮด้า ไอ้มอร์เดไคเซอร์ดันลึก ผมว่าไม่น่ารอดมีป่ามาด้วยผมว่าแล้วไม่มันดัน มาดิ เฮ้ย เอ้าโดนดึงไปก่อน มาดิไอ้ขนุนนะ โอ้โหแข่งไปทุเรียนเลยตัวนี้ มันไปตีมาเลยครับเสียเวลา ตัวนี้ดีกว่า วิ่งมาเวกเตอร์ ได้ข่าวทิ้งเพื่อนคนนี้ไอเวกเตอร์ ของแง้มที่หนึ่งดิ อ๋อเฮ้ยโอ้โหทุเรียน ไม่อยากเล่นด้วยเลย หน้ามันเยอะ งับก็ให้ ไม่ตาย อ้าวแล้วไอ้นี่ดันลึกไม่หยุด ไอ้มอร์ดิไคเซอร์ จะเอาอะไรมาสู้วะ ซีซียังหนาเลนบนอะ โดนไป สวย วันนี้ก็มาโซนมังกรนะครับมังกรจะเกิดอีกแล้ว เฮ้ยอะไรเนี่ย เอาเป็นเรื่อง เฮ้ยหนีก่อน นี่เป็นแผนครับเป็นแผน เป็นแผนการล่อซื้อ เอาอะไรอะ เฮ้ยโหแฟนหมดเลยแต่ละตัวมาดิ พี่กลับมาแล้วน้อง โอ้ยเหลืออยู่ตัวเดียว ไอ้ขนุน ของงามสักทีดิ เอา อุ้ย มีเรียกเพื่อน ไปดีกว่า ทำเชิงครับตอนนี้ วัดกันที่เหลี่ยมใครหนากว่าตอนนี้ เอาอะไรวะเนี่ยวอร์ดสองวอร์ด ไม่ได้นัดกันมา เฮ้ย ขยันปักวอร์ดจัง จุกหลบจุกหลบเฮ้ยโอ้โหยังโดน ไอ้นี่ เอามาดึงผมมาอย่างนี้ก็เสร็จเลย เสร็จพี่ไอ้น้อง ติดแถบอีก ผมว่านะตอนนี้ต้องรีบไปช่วยก่อนเลย ไม่น้อง อะไรอ่ะหืม ไม่แลกก่อนแลกก่อน ไม่แย่ครับ สองแลกหนึ่ง มาแล้วครับไอเทมแบกเกมผม เฮ้ยกลิ่นตรงกลางมันเริ่มมา จู่โจมดังสายฟ้าแลบ เอาวับตรงนี้เรียบร้อยครับเวกเตอร์ไอ้น้อง งาบไปหนึ่งที easy คืออะไร ทีละตัวได้เปล่า ไม่มีไอเทมนี้ครับอย่าไปกลัวครับ กด คิว คิว สกิล Q ไปอย่างเดียว เอา ไปซะละ ตีกับขนุน ยิ่งตียิ่งเจ็บ เดี๋ยวรออันตีก่อนครับตัวเนี่ย ตายก่อนเปล่าโอ้โหตายก่อน ใครกล้าสู้กับผมอะเห็นนี่น้อง เจอหมากัดนะบอกเลย ที่นี่หมาดุ เฮ้ยนี่มันก็ถึกจังอะ ถอยก่อนครับจังหวะนี้เยอะไป นี่ไงกดบัฟฮิว ทั้งถึกทั้งแรงไง เอาผมไม่ลงกันตอนนี้ มีสองชิ้นนี้ก็แบบก๊อด ดูเหมือนป่าเละทีมนั้นจะมีประเด็นนะ มาแก้โจทย์หน่อยวันนี้ ติดแท็บอีกแล้ว ติดแต่แท็บวันนี้อะไรวะ เฮ้ยมาดิขนุน เฮ้ยเกือบตายเกือบตาย มันอยู่ในการคำนวณครับ ทุกอย่างมันอยู่ในการคำนวณ ไม่ตายเป็นไงล่ะ มึนเลย ได้มังกรแล้วตอนนี้ มังกรน่าจะชิวๆ คือตอนนี้ผมต้องลากมังกรออกมาจากจากบ่อก่อน โอเคประมาณนี้แล้วกัน ก็ไม่ต่างเท่าไหร่ ตีไป วิมามา มีคนมาแน่ ตอนนี้ก็ยี่สิบสี่นาทีครับโซนบารอน ยังยัง อ๋อ เอามาดึงไง แปลกๆ มันจะผมลงยังไงวะเนี่ย นะครับเปิดบารอนจังหวะนี้ คาดว่าน่าจะมีทีมไฟในเร็วๆนี้ มาละมาละ เอาโอ้โห โหมาดีทีมไฟอ่ะ ผมแบบ เลือดอย่างเยอะ สองพันหก สามพันกดอันติที ได้เพิ่มมาอีก สามร้อย ไอ้น้อง เจอไป จุก ต้องเอาละครับบารอนตอนนี้วิ่งไล่ก่อนเลย การระบบดิจิตอลเมื่อกี้นี้ โคตรเซียนนะ ถ้าเมื่อกี้ต้องใช้เวลาฝึกกันข้างนานนะครับ อ่ะจบดีอย่างนี้ เอา มากัดก่อนนะ ขอกัดก่อนจบ เอามาน้ำหมด แย่ละ เป็นเรื่องแล้วครับจังหวะนี้มาน้ำหมด เฮ้ยหนีก่อนโอ้โหหนีไม่ได้ จบไม่ได้ก็จัดบาลอนจังหวะนี้ ไม่เป็นไรเสียมังกรนะ ทีนี้ก็ดันบ้าน แต่ก่อนดันขอบูก่อน ยืนได้ทั้งวันอ่ะ อ้าวโอ้โห มาดิป้อมก็ไม่กลัวแล้วจังหวะนี้ ไอ้น้อง หายไป เขาติดแต่แท็บวันนี้ มาไปไหนเจลิน ขอตีก่อน ผมไม่ทันนะ ตีบ้านไปจบเลย แล้วของแบบนี้เมตาชัวร์